สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ
โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมานำเสนอนะผมนักเตะตำนานที่ใครหลายๆคนนะผมอยากให้เข้ามาเป็นตำนานในตัวเกม eFootball สองพันยี่สิบสองนั่นเองนะครับก็ย้ำว่านะครับผมเป็นเพียงการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่การคาดการณ์หรือคาดเดาหรือยืนยันใดๆนะครับผมเป็นเพียงการนำเสนอเท่านั้นนะครับเพราะว่านี่เลยครับทุกคนตามที่ตัวเกมนะผมได้เพิ่มนักเตะเข้ามาใหม่นะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับ ทั้งตำนานหน้าใหม่หน้าเก่านะทุกคน อันนี้คือนักเตะทั้งหมดที่เข้ามาอยู่ในตัวเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง แล้วนั่นเองนะครับโอเค และมาดูในส่วนของนักเตะที่ใครหลาย ๆ คนอยากให้เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันบ้างนะผมแต่ว่ายังไม่เข้ามานั่นเองนะครับจะมีใครกันบ้างเรามารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ โอเคผมมาเริ่มกันที่คนแรกนะผมนั่นก็คือนี่เลยครับผมดานิโลเดรอสซี่นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเดรอสซี่นะทุกคนเป็นเจ้าชายหมาป่าคนที่สองผมต่อจากฟรานเชโกตอตตินั่นเองนะครับ ก็ถ้ามาก็จะอยู่ในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นั่นเองนะทุกคนถ้ามาก็คงจะมันน่าดูนะครับผมสำหรับเดรอสซี่ และคนต่อมาคนที่สองผมนั่นก็คือจอห์นเทอร์รี่นั่นเองนะครับแผงหลังสุดแกร่งของสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะทุกคนถ้ามาก็ น่าจะหมดเป็นหลายทองนะทุกคนตามล่ากันแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับจอห์นเทอร์รี่ และไปต่อคนที่สามผมก็คือบาสเตียนชวายสไตเกอร์นี่นะทุกคนเป็นกองกลางจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะทุกคนถ้ามาก็จับยืนคู่กับ Legendary ของโรธามาเทอุสได้สบายเลยนั่นเองนะครับสำหรับบาสเตียนชวายสไตเกอร์ และต่อมาคนที่สี่ผมก็คือริโอเฟอร์ดินานด์นั่นเองนะครับสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์นะผมก็เป็นแผงหลังสุดแกร่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมยุครุ่งเรืองนั่นเองนะครับสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์ถ้ามาก็ต้องตามล่ากันเยอะพอสมควรนะผมต้องมาให้ได้ครับผมสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ และคนต่อมาผมก็คือคาเรนเซดอฟนะผมเป็นกองกลางหัวใจหลักของ เอ ซี มิลานณยุคหนึ่งนั่นเองนะครับก็สำหรับคาเรนเซดอฟนะผมตอนนี้ก็ได้เข้ามาในตัวเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง แล้วนั่นเองนะครับก็คือมีชื่อในฐานข้อมูลแล้วนั่นเองนะทุกคนเตรียมตัวเปิดกันได้เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาเปิดวันไหนนะครับผมแต่ว่าจะมาแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับคาเรนเซดอฟโอเคผมไปต่อครับคนต่อมาผมนั่นก็คือตำแหน่ง goalkeeper หรือว่าผู้รักษาประตูนั่นเองทุกคนก็คือจานลุจิบุฟฟอนนั่นเองนะครับก็เป็นตำนานของยูเว่หรือยูเวนตุสนั่นเองนะทุกคนแล้วก็เป็นตำนานของทีมชาติอิตาลีนั่นเองนะครับสำหรับจานลุจิบุฟฟอนนะผมปัจจุบันก็ยังค้าแข้งอยู่นั่นเองนะครับและไปต่อผมก็คือหมูโลกันครับผมนี้สุกรโลกันนั่นเองนะครับนั่นก็คือเวนรูนี่นั่นเองนะครับถ้ามาก็อาจจะมาในตำแหน่ง เอส เอส นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับเวนรูนี่นะครับใครหลายๆคนก็รออยู่ตั้งแต่ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ยัน สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มีชื่อในฐานข้อมูลนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะเพิ่มเข้ามาใน eFootball สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นได้นะผมยังไงก็ ตั้งหน้าตั้งตารอกันต่อไปแล้วครับและคนต่อมาผมก็คือเชอรี่องรีนั่นเองนะครับทุกคน นี่ตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองนะผมที่มีรูปปั้นอยู่หน้าสนามนั่นเองนะครับสำหรับเชอรี่องรี ถ้ามาก็คงจะเร็วน่าดูนะทุกคนความเร็วของเขาก็ no one อยู่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับเชอรี่องรี และไปต่อคนต่อมาผมจอมคลาสสิกครับผมเปียทองคำครับผมนั่นก็คือโรเบโตบักโจนั่นเองนะครับก็เป็นตำนานของยูเว่หรือยูเวนตุสนั่นเองทุกคนแล้วก็ทีมชาติอิตาลีนั่นเองนะครับสำหรับเปียทองคำโรเบโตบัจโจ และคนต่อมาผมคนนี้ก็ใครหลายๆคนรอคอยมากๆเลยนั่นเองนะครับนั่นก็คือโรนัลโดหลุยส์นาซาริโอนั่นเองนะครับผมหรือว่าโรนัลโดอ้วนหรือโรนัลโดอาร์ไนนั่นเองนะครับก็ในภาพนี้นะครับผมเป็นตำนานของอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนะทุกคนเล่นให้หลายทีมมากๆเลยนั่นเองนะครับผมถ้ามาก็ยังไม่แน่นะครับว่าจะเป็นตำนานของทีมไหนนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีชื่อใน eFootball สองพันยี่สิบสองนี้นะทุกคนโอเคประมาณนี้ครับถ้ามาก็ต้องเตรียมมาม่าแล้วทุกคนต้องเติมกันแน่นอนนะผมสำหรับโรนัลโด อาร์ ไน นะทุกคนโอเคและคนสุดท้ายคนที่สิบเอ็ดครับผมนั่นก็คือซีนาดินซีดานนั่นเองนะครับผมโอ้โห ก็ถ้ามาก็ต้องมาม่าเช่นกันครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลมานะครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะผมแต่ว่าต้องรอคอยกันต่อไปนะครับผมถ้ามาก็ต้องเป็นตำนานของเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับซีนาดินซีดาน โอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนสิบเอ็ดรายชื่อนะผมที่ใครหลายๆคนอยากให้เข้ามาเป็นตำนานใน eFootball สองพันยี่สิบสองเลยนะครับย้ำว่าเป็นเพียงการนำเสนอเท่านั้นนะทุกคนไม่ใช่การคาดการณ์ยืนยันหรือคาดเดาใดๆนะทุกคนเป็นเพียงการนำเสนอเท่านั้นนะครับก็สำหรับสิบเอ็ดรายชื่อนี้ทุกคนมีแค่คารินเซดอฟเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ที่เข้ามาอยู่ใน eFootball สองพันยี่สิบสอง แล้วนั่นเองนะครับส่วนสิบคนที่เหลือนะครับยังไม่มีรายชื่อเข้ามาใน eFootball สองพันยี่สิบสอง นี้นะทุกคนก็ ต้องรอคอยกันต่อไปนะครับว่าอาจจะมีโอกาสเข้ามาหรือเปล่านะครับผมก็นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับผมมีรายชื่อคนไหนบ้างที่ ทุกคนอยากให้เพิ่มเข้ามาในตัวเกมนะผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับหากมีคนคอมเมนต์เยอะๆนะผมเดี๋ยวผมจะรีบมาทำให้เป็น อี พี สอง แล้วกันนะทุกคนโอเคลองคอมเมนต์มานะครับว่านอกเหนือจากนี้แล้วมีใครกันบ้างที่ทุกคนอยากให้เพิ่มเข้ามาในตัวเกมนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดกันไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah, yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load.